กลับทุกวันค่ะหนูก็หนูก็ห่วงบ้านหนูไม่เคยมีความรู้สึกแบบ แบบนี้เลยหนูก็เลยแบบ หนูก็ดีใจค่ะหนูก็พูดแบบหนูก็ดีใจที่ที่ เอ่อ มันมันมันมีบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็พอพอมันเสร็จแล้วอะไรเงี้ยมันได้กลับมานอนทุกวันมันก็อุ่นใจ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า